สวัสดีค่ะทุกๆคนไม่เจอกันนานมากเลยค่ะวันนี้มีโอกาสก็เลยจะพาทุกคนเข้าป่ากันนะคะจะพาไปเก็บเห็ดผึ้งหวานฤดูร้อนกันค่ะให้ชื่อทางวิทยาศาสตร์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเห็ดชนิดนี้มีลักษณะเด่นก็คือหมวกเขาจะมีสีน้ำตาลอ่อนจนถึงสีน้ำตาลเข้มขาจะมีลายตาข่ายให้เห็นที่ชัดเจนเลยค่ะจะเกิดใต้ต้นไม้ใหญ่หรือใต้ต้นสนใหญ่ๆนะคะทุกคนเขาจะเกิดในช่วงฤดูร้อนนี่แหละค่ะในช่วงเดือนสิงหาคมนี่แหละเห็ดชนิดนี้นะคะเป็นที่นิยมมากในทวีปยุโรปเป็นที่นิยมมากเช่นเดียวกันในประเทศเดนมาร์กนะคะเราจะนิยมนำไปประกอบอาหารเพราะว่าเขามีรสชาติอร่อยมีรสชาติกรุบกรอบแล้วก็มีโปรตีนสูงนะคะจากงานวิจัยของประเทศเดนมาร์กนะคะเขายังมีคุณสมบัติทางชีวภาพที่ดีเช่นมีสารต้านอนุมูลอิสระมีศักยภาพในการนำไปใช้ในการอุตสาหกรรมอาหารใดๆหรือว่าเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางแล้วก็ยาด้วยนะทุกคนประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงทางด้านยานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ว่าผักผลไม้หรือว่าแม้แต่เห็ดเขาก็ยังเอาไปทำในอุตสาหกรรมยาด้วยนะคะทุกคนมีการศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติทางชีวภาพของเห็ดชนิดนี้เช่นการสกัดและการวิเคราะห์โครงสร้างของสารโพลีแซคคารายด์นะคะทุกคนแล้วก็การศึกษาฤทธิ์ทางชีวภาพเช่นมีฤทธิ์กระตุ้นในภูมิคุ้มกันมีฤทธิ์ต้านมะเร็งแล้วก็มีคุณสมบัติหลายๆอย่างมีประโยชน์ทางมีสารอาหารหลายๆตัวที่อยู่ในเห็ดชนิดนี้ด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นกินไปเถอะเห็ดสามอย่างอ่ะในเมืองไทยเขาพูดเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเห็ดสามอย่างให้กินไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยกินคะๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยอืมเอาเอาละทุกคนเรามาดูเลยว่าป้าย่าจะได้เห็ดมากน้อยแค่ไหนทุกคนเสียงอาจจะดังหน่อยนะเพราะไปเก็บกับเพื่อนๆนะคะไปเก็บกันหลายคนเพราะนั้นเนี่ยความเฮฮาปาจิงโกะมันก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอันนี้ที่ถ่ายมาให้ดูเนี่ยอาจจะไม่ได้เก็บให้ดูนะทุกคนแต่จะสรุปยอดของเห็ดในวันที่เก็บในวันนี้ให้ดูกันนะไปจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าย่า Tanya Diary's Life ด้วยนะ
มันมันสมบูรณ์ในนี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
เนี่ย
ทุกคน นี่ทุกคน
เนี่ย
นี่ดอกหนึ่งค่ะ
เทียบเนี่ย
นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง
นี่ดอกนึงเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่มาดึง
ตัวใหญ่เนี่ย
เจอแล้วพี่น้อง นี่เห็ดเดินหมดแล้วพี่น้องมึงแน่
อันนี้มันกำลังขึ้น
อุ้ยกินจนหัวเดินหมดเลยเหลือแต่
หัวเดิน
เบิ้ง
นี่กำลังขึ้น
เหลือแต่โคน
โอ้อันนี้ใหญ่มากเอามาดอกนี้ด้วยอ่ะช้อนเลยสวยมากค่ะอ่ะ
โอ้ตัวนี้แม่พี่น้องเว้ยขาบางแน่โอ้ยสองดอกหมกแกงหนึ่งด้วยนี่เออดูสิเนี่ยอ่าพี่น้องตื่นเต้นน้ำข่อยบ่บ่ขอคือตื่นเต้นแถบางแน่
อ๋อเห็ดเห็ดไอ้
เออมันเป็นก้อนเป็นหมดแล้วนั่นน่ะป๊า
แตร เห็ดแตร
ดเห็ดตาดำ
นี่ที่ยา
ป๊าดเห็ดตาดำ
เห็ดแตรดำ
เจ้าพระคุณลุนช่อง
ว่าเห็ดอะไรโอ้ยไม่ว่าอะไรมันอยู่เนี่ย
เต็มพื้นไปหมดเลย ขออนุญาตไม่เก็บนะคะ
โอ้โห โอ้โห นี่ทุกคนดู
นี่นี่
นี่
พี่ย่าพี่ย่าเตะเลยได้นี่
นี่สวยมาก
นี่ เป็นตับเลยนี่ เป็นตับเลย
อันนี้สวยมากอะ แล้วมีอีกอุ้ย โอ้ยนี่เสียดายอุ้ยนี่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  ปาดโอจุกิจิ โอ้ คุณพระคุณเจ้า ดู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 ดอกนี้ นี่ค่ะทุกคน
เนี่ย
นี่ค่ะนี่ตรงนี้สามดอกหนึ่งสองสามนะคะ โอ้โห แล้วตรงมานี่ค่ะ นี่ค่ะอู้
นี่ด้วยพี่ย่าพี่ย่านี่ด้วย
ค่ะ
นี่ด้วย
หนึ่งดอก นี่หนึ่งดอกหัวดำดำ ปาดตั้งคุลูคิลี่
เนี่ย เนี่ยนะ
โอ้ my gosh โอ้ จะเป็นลมโอ้โหทุกคนดูนั่นค่ะ อีกสามดอกจ้า โอ้โหนี่นี่นี่อีกนี่อีกนี่อีก สรุปเวิ้งนี้มีกี่ดอกกันแน่ นี่ โอ้โหถ้าใครอยากเห็นถอนถอนให้ดูก็ได้เด้อ นี่ นี่
ได้แล้วเก็บเลย
สวยงามตามท้องลาย
เก็บเหยียบ
นี่อีก
ตกกองไว้เลยนะ
นี่จ้ะเก็บกองไว้ นี่จ้ะ นี่ เห็ดชนิดนี้มันหวานเด้อ
เดี๋ยว แล้วพี่เนินน่ะจัดการเลยพี่ยาคือไปตรงที่
นี่ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหทุกคนตื่นเต้นมันเยอะเกิน เห็ดเห็ดชนิดนี้จะหวานมากๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เต็มมือเลยค่ะ เดี๋ยวจะปิดหลุมให้ทีหลัง เก็บเห็ดมากองไว้ก่อน นี่ค่ะ
อ๋อพี่ยาต้องมาดูข้างบนกันเลย
นี่ค่ะ
ข้างบนด้วย
เห็นไหม นี่จ้ะ โอ้ตรงนี้อีกสองจ้ะเพื่อน นี่จ้ะ
นะพี่ยาข้างบนมีนะตามเก็บเลย
นี่ โอ้ยงามงามงาม
โอ้ ไหนมีใครเห็นเห็ดบ้าง นี่ค่ะ ตรงนี้โดนกินไปแล้ว เพราะว่าเห็ดชนิดนี้หวานมาก โอ้ย แมงก็กิน อึบ คนก็กิน นี่ เห็นบ่ ได้เยอะอยู่
ไว้มันไงก่อน นี่เห็นไหม
โอ้มันแก่ เสียดายจัง
ไม่ได้
เฮ้อเลย แต่ว่ามันโดนกินนะ นี่ แต่ถามว่าได้ไหมได้จ้ะ นี่ นี่ โอ้งามอยู่เด้ สอง สาม สี่ ห้า เพิ่งขึ้นนะจ๊ะ นี่นะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี้นะ สภาพ อีกดอกนึงจ้ะ โอ้ ดอกนี้สวย เออเออเออ
ก็อยู่กับทับเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ช่องช่องช่องโอ้โห ช้าง ยังอ่อนอยู่นะทุกคน ได้อยู่ แล้วนั่นอะไร
นี่นี่ ละอ่อน
อุ้ยอ่อนอ่อนใช้ได้
ย่าละอ่อนเลย
อ่อน โอ้ยแมงเขาก็ชอบแหละเนาะเขาเขาหวานโอ้โดนกินไปครึ่งครึ่งลูกเอาไปแต่งเอา ทุกคน
บนย่า
Karljohan ของแท้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ Karljohan ไม่ใช่ซัมเมอร์ Karljohan นะ
ย่ามีสองดอก
อันนี้คือ Karljohan อุ้ยตะออแตะแอะ โอ้ย น่ารักแท้ น่ารักเกินปุยมุ้ย
สองดอกตรงนี้
นี่
โอ้ยอันนี้สวย อันนี้สวยจุงเบย นี่ อันนี้อีก
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่อนค่ะ อ่อนอ่อน นี่ค่ะทุกคน อันนี้เราก็ปาดออกเนาะ ดอกนึงค่ะ ที่หัวเขาแตกเพราะว่าเขาไม่ได้น้ำฝน ฝนที่ตกเมื่อคืนนะ อ่อนๆ เห็ดพวกนี้อร่อยค่ะ กรุบกรอบ หวาน นี่จ้ะ จะหาว่าป้ายามีแต่เก็บเก็บเก็บแล้วก็ใช้ให้ดูแล้วไม่ตัดขา เนี่ยตัดให้ดู เนี่ยผ่าให้ดูด้วยก็ได้ อ่อน นี่ค่ะ อ่อนค่ะ โอ้ดอกนี้
เนี่ย
โอ้มีดอกเล็กด้วย เดี๋ยวเราไปเอาดอกเล็ก
น่าจะมี
นี่เห็ดผึ้งหวานหัวดำ
แถวนี้มันจะเป็นกลุ่มเขาเคยขึ้น ที่ใหญ่เหยียบนะมั้งเมื่อกี้มีเนี่ย
โอ้ย
ข้างหลังไงที่เดินมาจะไปเหยียบมัน
พี่ยาจะเหยียบเห็ด
อืม
ได้อย่างไร
คาโย คาโยแฮน นี่คาโยแฮน
เอาสี่ดอกนี่
ส่วนใหญ่จะขึ้นตามภูตรงคาโยแฮนจะหมดเลย
ค่ะเออ
คนไปเปิดเล่นนะ
โอ้ย ทำร้ายจิตใจกันเนาะมาเตะเล่นไหม อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ซัมเมอร์ Karljohan อันนี้มันเป็น Karljohan จริงๆ
ไม่ชื้นไงครับ
แต่อันนี้เป็นซัมเมอร์ เห็นไหมมันจะต่างกันหัวก็ต่างกัน โอ้ยบานเพอเวอร์เพเว โอ้แต่ยังอ่อนอยู่
พวกนี้
เป็นเห็ดเกลือค่ะเห็นไหม
ที่คนกินก็มั่นใจ กล้ากินด้วย
ที่เก็บมาเมื่อกี้ ไปตัดขาให้ดู
ไม่ใช่ คือมันจะแตกต่างจากที่นี่ แต่พวกกับบ้านเรามันแตกต่างกันมาก
อ่อนอ่อน
อย่าไปเล่นกับมันเพราะคนบ้านเราจะเป็นเพราะอย่างนี้แหละว่ามันเหมือนกันกับบ้านเรา บางตัวมันมันสะสมพิษ
แต่งเอา ดอกมัน ลูกเขา นี่จ้ะ โอ้ นี่ นี่แน่นแน่น โอ้ยสองดอก สองดอกสองดอก สามดอก ทั้งหมดสามสหาย สามสหาย โอ้โห แฝดสยาม ตะกี้ที่เก็บมา นี่ ตัดขาให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้ยอ่อนมาก ไม่ได้ยินเสียงตัดดังกุ๊กกุ๊กนะทุกคนเพราะว่ามันอ่อน ใครรู้เม้นเม้นมาได้นะคะทุกคน น่าจะเป็นตระกูลพอริพอส คิดว่านะ นี่ นี่จ้ะทุกคน
โอ้ยสามค่ะสามหนึ่ง สอง
โตแล้ว
สาม นี่ อุ้ยอ่อนอยู่ ขา ว้าวตั้งโกโดเลย สองดอก
ดอกตรงเนี้ย
โอเคเห็นแล้ว อุ้ยนี่สวย <laughs> สวยเลิศเชิดหยิ่งจริงๆนะจ๊ะ นี่ นี่ค่ะ
น้ำ บนแล้วอย่าลืมไปเหยียบด้วยนะ นี่ตรงปุ่มนี่ลงมาลงมาเลย เนี่ย จะมีสองสามดอก ดอกเนี้ย ใครจะแฮม
ค่ะ อู้สวย
ลองมาเลย
มีแต่ดอกสวยๆมีเจ้าของด้วย
เป็นเห็ด มีรอยคนมาเก็บด้วยนี่ เขาไม่เห็น มีรอยคนมา รอย ก็เริ่มเลย เห็นไหม ที่ล้อมเป็นนี่นี่
คะ